ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
อีกท่านหนึ่งคุณสำเนียงนะครับคุณสำเนียงนี่เป็นแพ้อากาศ เป็นผื่นแล้วก็เป็นต้อเนื้อ
ค่ะ
นานแค่ไหนแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีตอนนั้นเนี่ยมีอาการยังไงบ้างครับ
ก็คือจะกวาดบ้านไม่ได้เลยเจอฝุ่นหยากไย่อะไรไม่ได้เลย
อืม
ก็จะมีผดผื่นขึ้นตามตัว
เอาไม้เอาไม้ที่ปาก
ค่ะแล้วขึ้นที่ตาตานี่ตาขยี้ไม่ได้ถ้าขยี้ปุ๊บอะตาเยื่อตาขาวจะหุ้มตาดำทันที นะยิ่งยี่ไปยี่มาจะขึ้นแล้วนอนก็จะนอนไม่ได้ คือหายใจไม่ออก
ครับ
ถ้าเป็นแล้วจะหายใจไม่ออก
อืม
คือจะนอนนอนไม่ได้เลยต้องนั่ง
ไปหาหมอไหมครับตอนนั้น
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับ
ก็เขาก็ให้ยามาว่าเราเป็นภูมิแพ้ที่ว่า ไงอะรักษาไม่หายขาดก็แค่ยาก็ให้มาแค่ประทังอาการ
อืม ก็คือรับประทานยามาตลอด
ก็ทานยามาตลอด
ไม่ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้แย่ลงแต่อยู่กับฝุ่นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มีแพ้อย่างอื่นร่วมด้วยไหมครับ
ก็คือแพ้อากาศอย่างนอนตื่นขึ้นมาตอนเช้านะ พอเปลี่ยนอากาศปุ๊บอะมันจะมีอาการไอและจามมีน้ำมูก
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นเด็กๆไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
เด็กๆไม่เป็นแต่เพิ่งมาเป็นตอนโต
ค่ะ
มันมีสาเหตุไหมครับอาจารย์ครับ
ก็สาเหตุก็คือระบบภูมิคุ้มกันที่อาจจะโดนมลพิษอะไรต่างๆ แล้วทำให้มันไม่เกิดภาวะสมดุลเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
คือถ้าแพ้พวกเนี้ยแสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันไวผิดปกติ มันจะตอบสนองเร็วมากนะฮะอาการที่ตามมาก็จะมีน้ำมูกไหล
อืม
น้ำตาไหล หรือมีผื่นหรือว่าคัดจมูกอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันหลั่งสารอะไรต่างๆ ที่ก่อให้เกิดการอักเสบออกมา
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นอาการปกติของคนแพ้ทั้งหลายนะคะ
อืม
แล้วก็ ถ้าทานยาแก้แพ้เนี่ยอันนี้มันไประงับที่ปลายเหตุไงฮะมันไประงับการหลั่งของสารต่างๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อาการหายไป แต่ว่ามันไม่ได้มีผลไปรักษาที่ต้นเหตุนะฮะ
ครับ
ถ้าถามว่าบิมไปทำอะไรบิมก็ไปปรับภูมิคุ้มกันให้เกิดภาวะสมดุล เมื่อมันเกิดภาวะสมดุล เราเจอสิ่งแปลกปลอมเนี่ยร่างกายจะตอบสนองทันที แต่การตอบสนองของร่างกายเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งเมื่อมันตอบสนองแล้วมันมีสวิตช์ปิดโดยตัวของมันเอง มันเป็นอัตโนมัติเลยอันนี้
อืม อืมฮึ
คือฉันทำอย่างนี้แล้วไม่ต้องการแล้วฉันก็ปิดสวิตช์
ครับ
มันก็หยุดมันก็คนเราก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าร่างกายตอบสนองแน่ๆถ้าเจอมลภาวะหรือสิ่งแปลกปลอมนะฮะ
อืม ครับ
อย่างของคุณนะฮะคุณสำเนียง
สำเนียง
ถ้ารับประทานบิมเข้าไปแล้วบิมไปปรับให้เกิดภาวะสมดุลนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีเจอฝุ่นเจออะไรมันตอบสนองแล้วมันก็จะระงับด้วยตัวของมันเองเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีอาการแพ้อย่างรุนแรงให้เห็นนะฮะ
ครับ
แล้วที่เป็นต้อเนื้อ
ต้อเนื้อ
ต้อเนื้อค่ะ
ต้อเนื้อต้อลมนี่มันลักษณะคล้ายๆกันนะฮะแต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นต้อเนื้อเนี่ย
ครับ
มันคือมันเป็นอาการระคายเคืองของบริเวณเนื้อเยื่อที่ตาเนื่องจากภูมิแพ้นี่แหละนะฮะ พอ มีอาการแบบนี้เนี่ยร่างกายมันจะสร้างเนื้อเยื่อบางๆนะฮะ
อืม
จากหัวตา ลามเข้าไปหาตาดำ นะฮะจะเป็นแผ่นเนื้อเยื่อสีแดงๆบางๆลามเข้าไปหาตาดำนะฮะ ซึ่งอาการที่ตามมาก็คือจะระคายเคืองตา ปวดตาแสบตาน้ำตาไหลคันตามีทุกอย่างนะฮะ
อ๋อ มองก็ไม่ไม่ชัดสิฮะ
ถ้ามันเข้าไปหาตาดำมันก็มองไม่ชัดแต่ถ้าอยู่ที่ตาขาวมันก็ยังมองได้นะฮะ
ครับ อืม
ถ้าเป็นต้อลม เนื้อเยื่อที่เกิดขึ้นนี่มันจะมันจะไม่ได้ออกไปจากหัวตาเข้าไปหาตาดำแต่มันจะอยู่บริเวณตาขาวนะฮะ
อืม
แล้วก็สีของมันจะเป็นสีขาวนวล
ครับ
นะฮะ ถ้าอาการไม่หนักหมอเขาก็จะไม่ลอกที่เขาเรียกลอกต้อนะนะฮะเขาก็จะไม่ลอกเขาก็จะให้ยาที่ไประงับอาการอะไรต่างๆที่เรามีอยู่นะฮะเพราะบางคนเนื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันแค่เป็นแผ่นบางๆนะฮะเป็นฟิล์มบางๆแค่นั้นเองถ้ามันไม่ใหญ่โตมโหฬารขึ้นหมอเขาก็จะไม่ลอก
ครับ อืม เป็นฟิล์ม ครับ
แต่ถ้ามันใหญ่ขึ้นหรือว่าไปบดบังตาดำอันนี้เขาก็จะผ่าตัดลอกต้อให้นะฮะ
อืม กินยาแก้แพ้กี่ปีครับ
สิบกว่าปีจ้ะ
สิบกว่าปีแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทดลองบิมนะฮะ
ก็คือเห็นคุณมนชัยข้างห้องค่ะที่เข้ามาที่นี่
ครับ
คือเขาทานไปเขาเป็นภูมิแพ้คือตอนเช้าเห็นเขาตื่นขึ้นมาก็จะได้ยินเขา สูดน้ำมูกอะไรตลอดอย่างเงี้ย
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วทีนี้เขารู้สึกว่าเขาเงียบหายไปว่าเออก็ถามว่าเขากินอะไร
ครับ
ทานอะไรเข้าไปถึงหายอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็แนะนำให้ลอง
ครับ
เขาเห็นเรานอนกลางคืนเราจะไอตลอดไอแห้งๆอ่ะ จะมีอาการไอพอเข้านอนแล้วจะเริ่มไอแห้งๆบางครั้งก็จะนอนไม่ได้เลย
อืม ครับ
จะไอตลอด
อืมฮึ
แต่พอทานบิมเข้าไปแล้วก็คือดีขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ดีอ่ะ
อืม อืมฮึ
คือเจอฝุ่นละอองอะไรแล้วก็จะไม่มีอาการเป็นอะไร
ไม่มีอาการอะไรเลย
ค่ะ
ก็คือตอนนี้สภาวะของคุณสำเนียงนี่ถือว่า
เข้าสู่ค่ะก็เข้าสู่สภาวะปกติของคนทั่วไปแล้วค่ะ
ภูมิคุ้มกันสมดุล อย่างนี้ต้องบิมไปเรื่อยๆไหมครับอาจารย์ครับมีคำถาม
ก็อย่างที่บอกว่าทุกวันเราเจอมลภาวะตลอดเวลามลพิษ
อืม
ออกไปแค่ถนนนี่ก็เจอควันรถละใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งสิ่งพวกนี้มันจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรา เอ่อไม่เป็นปกติได้นะคะมันแล้วแต่ความแข็งแรงคือแล้วแต่ต้นทุนที่เรามีอยู่ด้วย
ครับ อืม
นะคะบางคนที่แข็งแรงมากๆเขาก็อาจจะไม่เกิดอาการอะไรแต่ถ้าบางคนที่ร่างกายอ่อนแอด้วยอาการมันก็จะหนักขึ้นนะ
ครับอย่างนี้ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีอาการอะไรเลย
ปกติดี
ปกติดีแต่
มีอย่างอื่นได้พิเศษแถมมาด้วยไหมฮะ
แต่ก็มือคือช่วงนี้ถ้าว่าอากาศเย็นก็จะมีอาการไอแห้งๆบ้างนิดหน่อยแต่ก็
อ๋อมีบ้าง
ค่ะก็ยังทานบิมตลอด
อ่าฮะ ก็ยังบิมอยู่ตลอดปกติตอนนี้ปริมาณในการทานยังไงครับ
ค่ะ ก็คือเช้าสองแคปซูลส่วนมากจะทานแค่เวลาเดียวเช้า
อืม ครับ
ค่ะ
เวลาไปเจอเพื่อนๆที่ถามว่าเวลาเราดีขึ้นเนี่ยเราตอบยังไงครับ
ก็คือเราไปเจออาหารเสริมดีตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราทดลองทานไปแล้วเออมันดีกับสุขภาพร่างกายของเราเราก็มาแนะนำเพื่อนต่อว่าเออตัวเนี้ยเราทานแล้วเราดีขึ้นนะแล้วเรารักษามาสิบกว่าปีเราไม่เคยดีขึ้นเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
มันก็ชั่วขณะที่ดีขึ้นอาการช่วงที่เราทานยาเข้าไปอะไรเงี้ย พอมาเจออากาศเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเงี้ยเราก็มีอาการขึ้นมาทันที
อืม
คือจะกวาดบ้านเก็บบ้านเจอฝุ่นละอองไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะครับแต่อย่างตอนนี้แล้วบิมมานานแล้วยังครับ
ค่ะ นานแล้วค่ะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ไม่ต้องทานยาแล้ว
ค่ะ
เจอฝุ่นเจอเจอฝุ่นละออง
โอเครับได้ค่ะ
รับได้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขแล้ว
ค่ะ
นะครับโอเคเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับ